สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะคะลูกๆชั่วโมงนี้นะคะคุณครูจะต่อจากชั่วโมงที่แล้วเรื่องของการบวกการลบจำนวนนับที่มากกว่า100,000มาวันนี้นะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วหนังสือเล่มเดิมลูกเอาขึ้นมาเลยแบบฝึกหัดเล่มที่1นะคะ อาทิตย์ที่แล้วขอโทษชั่วโมงที่แล้วนะคะที่ครูอธิบายไปนะคะเป็นการบวกวันนี้นักเรียนมาดูหน้า32 33นะลูกนะ จะเปลี่ยนจากบวกเป็นอะไรลูกลบอันนี้นักเรียน หาสมการและหาตัวไม่ทราบค่าในช่องสี่เหลี่ยมมาเติมเล่มหนึ่งนะลูกนะเปิดเลยค่ะเปิดหน้า32ตามไป คู่กับคุณครูเลยนะคะตัวไม่ทราบค่าวิธีการคิดลองมาคิดตรงนี้ดูซิ มีเงินเท่าไหร่ไม่รู้สมมติหักออกไปแล้วยังเหลือนะคะเราจะไปลองดูเอาง่ายๆก่อนนะคะอย่างเช่น ไม่ทราบว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ลบไป5บาท เหลือ5บาท อะไรไม่รู้นะคะไม่ทราบค่าลบ5เหลือ5นักเรียนเรามาแทน ช่องสี่เหลี่ยมมันควรจะเป็นอะไรถ้าง่ายๆอย่างนี้เราคิดได้เลยคืออะไรนั่นเอง10 10มาจากไหนลูก ก็เอาคำตอบเปลี่ยนจากบวกเปลี่ยนจากลบเป็นอะไรลูกบวกก็คือการ ตรวจคำตอบนั่นเองเอาผลลัพธ์มา5เปลี่ยนลบเป็นบวก5ผลลัพธ์ที่ได้คือ10ก็จะเป็นคำตอบนะคะอันนี้เอาง่ายๆก่อนและทีนี้เรามาดูสิคะ เหมือนเดิมใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย 361,084 จะเหลือเท่ากับ 254,136 ทีนี้เราจะไปหาตัว ไม่ทราบค่าหรือช่องสี่เหลี่ยมมาเติมซิแล้วก็เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าเป็นการ ตรวจคำตอบการลบใช่ไหมก็คือหาตัวตั้ง เราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกับตัวลบผลลัพธ์ที่ได้คือ 254,136 เปลี่ยนลบเป็นบวก 361,084 เรามาดูซิว่า ตัวไม่ทราบค่าในช่องสี่เหลี่ยมคืออะไรคุณครูตั้งตรงนี้นะลูกนะเป็นกระดาษพุทธ 254,136 บวก 361,084 บวกไปสิลูกมันจะได้เป็นตัวตั้งเท่าไหร่6บวก4ได้10ใส่0ทด1นะลูกนะ8บวก3 8ไว้ในใจ9 10 11ทดอีก1เป็น12ใส่2ทด1ลูกหลักร้อย0บวก1ได้1บวกอีก1เป็น2ต่อไป มาหลักพันลูก4บวก1ได้5ช่วยนะคะต่อไปหลักหมื่น6ไว้ในใจขึ้นมา5 6แล้วก็7 8 9 10 11ใส่1ทด1ต่อไปหลักแสน3บวก2ได้อะไรลูก3แล้วก็4 5ทดอีก1เป็น6ดูซิลองกดเครื่องคิดเลขลองกดเครื่องคิดเลขตอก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 ได้ไหมลูก ช่องสี่เหลี่ยมดังนั้นนะคะตัวไม่ทราบค่าเอามาใส่เลยลูก ได้เท่ากับ160,000 10,000 615,220เห็นไหมคะทราบแล้วว่าตัวตั้งคือ 615,220 นักเรียนดูในหนังสือไปด้วยนะคะ คำตอบ ยังไม่มั่นใจพิสูจน์อีกรอบหนึ่งก็ได้พิสูจน์ยังไง พิสูจน์ยังไงนะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนบวกเป็นลบใช่ไหมคะอันนี้เปลี่ยนลบเป็นบวกเราอยากทราบว่ามันจะได้ตรงไหมเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้ลบออกลูก อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนกดเลยค่ะเครื่องคิดเลขนักเรียน มีนะคะถ้านักเรียนไม่มีเครื่องคิดเลขแบบนี้ใช้เครื่องคิดเลขใน ไหนลูกมือถือนักเรียนนั่นแหละมันจะมีนะคะเอาผลลัพธ์ที่ได้คือ ใส่ไปเลยลูก615,220นะคะอันนี้คือคำตอบของข้อนี้ คำตอบของข้อนี้นะคะและนักเรียนมาดูค่ะ ในหนังสือ หน้า ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะลูกนะ32 33ข้อนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะและนักเรียนไล่สายตามา หน้า33จะเหมือนของชั่วโมงที่แล้วคือหน้าไหนลูก32ที่ครูยกตัวอย่างให้เขาจะตั้งมาใช่ไหมคะ ครูก็ให้แสดงเป็นวิธีทำแบบตัวอย่างนะ ทำแบบหน้า32ของชั่วโมงที่แล้วนะลูกนะที่ครู ให้ตัวอย่างไปใน คลิปที่แล้วนะคะอันนี้คือ การ ตรวจคำตอบของการลบนั่นเองก็คือเอาผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ที่ได้ ไปบวกกับ ตัวลบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็นตัวตั้งหรือเป็นคำตอบที่เติมในช่องสี่เหลี่ยมให้นักเรียนไปทำหน้า32 33นะคะหน้า33นี่ก็ทำแบบของชั่วโมงที่แล้วที่ครูให้ตัวอย่างไปนะคะอันนี้คือ การหาคำตอบที่ ถูกต้องนักเรียนง่ายมากเพราะนักเรียนใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะคิดให้ดี วันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ